สวัสดีครับ ผม ken ปภังกร เนคานนท์ครับ ตอนนี้อายุ 18 ปี เป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติครับ วันนี้มาถ่ายนิตยสาร Mentol Magazine ครับ วันนี้มาถ่ายที่ทะเลหัวหินครับ ถ้าคิดถึงทะเลอะครับ ผมคิดถึงน้ำทะเล ชายหาดแล้วก็อาหารทะเลครับ ฝากผลงานที่ www.mentolmagazine.com ครับผม